เทคนิคที่ทำให้คุณเล่น ROV ได้เก่งขึ้น แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือ ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเชื่อว่ามีหลาย ๆ คนที่กำลังอยากพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเนี่ยเล่นเก่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็อยากจะเล่นให้เก่งขึ้น เพื่อเอาไว้ act เพื่อน act สาว ถ้าเป็นผู้หญิงก็อยากจะเล่นให้เก่งกับผู้ชายเพราะผู้ชายส่วนมากเนี่ยมันจะเหยียดว่าผู้หญิงนั้นกากกว่าใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมได้รวบรวมเทคนิคต่าง ๆ ที่จะทำให้คุณนั้นเก่งขึ้น ถ้าทุกคนชอบเทคนิคดี ๆ อย่างนี้แล้วก็ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ผมด้วยนะครับหนึ่งเล่นให้น้อยแต่ฝึกให้เยอะ ซึ่งการเล่นให้น้อยแต่ฝึกให้เยอะเนี่ยมันคืออะไร หลายคนก็คงยังสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยก็จะได้แค่เล่นเกมผ่านๆไปแพ้ชนะก็ช่างมัน บางคนเนี่ยเล่นซีซั่นละพันตาก็ยังไม่ supreme ซะด้วยซ้ำก็เนื่องจากพวกเขาเหล่านี้นั้นเน้นเล่นเยอะแต่ไม่ได้ฝึกอะไรเลย ซึ่งคนที่เขาเก่งๆเนี่ยก่อนที่เขาจะเก่งได้แบบเล่นร้อยกว่าตาห้าสิบตาหกสิบตาแล้วเขาขึ้น supreme เลยเนี่ยก็เนื่องจากเขาฝึกมานะครับในคำว่าฝึกเยอะๆสำหรับผมเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยฝึกจำทุกอย่างนะครับเช่นการฝึกหาจังหวะเข้าหามุมล้วงตัว key ของทีมตรงข้าม ถ้าคนที่เล่น carry เนี่ยก็คงจะฝึกการเล่น carry ให้ยืนตำแหน่งอย่างไรให้โดนล้วงยากมากที่สุด หรือจะเป็นการฝึกนับ flicker ต่างๆของศัตรูฝึกการนับ cooldown skill หรือถ้าจะให้ advance ขึ้นไปอีกก็คือฝึกจนเป็นนิสัยฝึกทุกอย่างทุกกลเม็ดทุกกลยุทธ์ทุกเทคนิคซึ่งการฝึกในช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะยากมากนะครับที่เราจะทำได้ทุกอย่าง ซึ่งเทคนิคที่เราควรจะฝึกใน ROV เนี่ยมันก็มีเยอะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องผมหรืออีกหลายๆช่องเนี่ยก็ต่างแนะนำเทคนิคอย่างมากมายทุกคนเนี่ยก็สามารถไปเลือกดูเลือกเสพเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับคำว่าฝึกเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับเพราะการฝึกเนี่ยคือการทำในสิ่งที่เราไม่เชี่ยวชาญหรือไม่ชำนาญแต่ผมเนี่ยก็แนะนำให้ทุกคนฝึกนะครับถ้าคุณฝึกจนเป็นนิสัยแล้วแล้วก็รับรองว่าคุณจะเล่น ROV ได้เก่งขึ้นอย่างแน่นอนทุกๆอย่างก่อนเราจะเก่งเราก็ต้องฝึกฝนมาก่อนนะครับเทคนิคที่สองใครที่กำลังมองหา ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 เพจจริงผู้ติดตามสองแสนขึ้นไปนะครับ ตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย จุ๊บวะ นั้นทุกคนต้องฝึกการกัก skill นะครับทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผู้เล่น rank สูงเนี่ยเขาจะค่อนข้างห่วง skill กันอย่างมากนะครับไม่ค่อยจ่าย skill กันมั่วเท่าไหร่ในทุกๆครั้งที่เขาจ่าย skill เนี่ยเขาจะต้องคำนึงตลอดนะครับว่าการที่เขาจ่าย skill ไปแบบนี้เนี่ยรูปเกมจะเป็นยังไงต่อยกตัวอย่างเช่นเล่น mage ระดับ poke ทีมตรงข้ามเนี่ยอยู่ที่พุ่ม L เขาก็ต้องคิดแล้วนะครับว่าถ้าเขา poke ไปอย่างเงี้ยเนี่ย mage ทีมตรงข้ามเจ็บจะทำให้เขาเนี่ยได้มังกรฟรีๆใช่ไหมหรือบางทีจังหวะโซนมังกรเนี่ยเราที่เล่น roam อย่างลัมเบอร์ก็อาจจะใช้ ultimate ยกเปิดไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เปิดไปหรอกครับเราแค่ต้องการให้เขาเนี่ยเสียล้างไปฟรีๆก็เท่านั้นเองแต่ถ้าย้อนกลับไปดูในผู้เล่น rank ทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะจ่าย skill กันมั่วจ่าย skill กันอย่างไม่มีเหตุผล มี skill เป็นไม่ได้ต้องจ่าย skill ทิ้งทำให้ในจังหวะ fight ใหญ่หรือ fight สำคัญเนี่ยไม่มี skill เล่นนะครับแต่ก็แพ้ fight ไปในที่สุดซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต้องไปฝึกกันนะครับเทคนิคการกัก skill นะครับพยายามใช้ skill ในจังหวะที่สำคัญเท่านั้นไม่ใช่ใช้ skill มั่วซั่วตัวเหลงนะครับเทคนิคที่สามนั่นคือการศึกษา Meta ของเกมอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่ง meta ของเกมเนี่ยมันก็จะแปรเปลี่ยนไปตาม patch ที่ผู้พัฒนาเนี่ยอัพ patch เข้ามานะครับเช่นผู้พัฒนาเนี่ยอาจจะ buff item ชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับทำให้ฮีโร่หนึ่งตัวเนี่ยมันเก่งขึ้นมาเลยนะครับทั้งที่ผู้พัฒนาเนี่ยไม่ได้ buff ฮีโร่ด้วยซ้ำหรือบางทีเนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยก็อาจจะ buff ฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาทำให้ meta และกระแสเกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับซึ่งการศึกษา meta ในเกมเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับทั้ง meta การออกของ meta การเลือกฮีโร่ meta การเดินเกม ซึ่งหลายคนเนี่ยก็จะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าแล้วผมเนี่ยจะศึกษา meta เกมอย่างไรล่ะครับซึ่งการศึกษา meta ของเกมเนี่ยก็มีหลายวิธีมากๆเลยนะครับไม่ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไปดูแข่งก็ได้นะครับเพราะนักแข่งเนี่ยเขาจะเลือก meta ที่ดีที่สุดในการมาแข่งอยู่แล้ว หรือไม่ก็ไปดูว่าผู้เล่น rank สูงเนี่ยเขาเลือกตัวอะไรมาใช้บ่อยเขาเดินเกมกันอย่างไรนะครับ meta เกมในช่วงนั้นก็จะเป็นประมาณนั้นแหละครับและนี่ก็คือเทคนิคที่ทำให้คุณเล่น ROV ได้เก่งขึ้นซึ่งต้องบอกกับทุกคนก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่เทคนิคขั้นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆเท่านั้น และนี่ก็คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ มีอีกเพียบ